สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักนะคะครึ่งเดือนหลังของชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมกรมีพฤษภแล้วก็มีกันนะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือกันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอให้คุณมีคนที่คิดถึงไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันก็ดูคลิปนี้ได้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ชาวธาตุดิน สามไม้ มีสามไม้มีคิงเหรียญนะคะ10 ดาบ10 ถ้วย สถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อนข้างหยุดนิ่งมองอย่างนี้นะบางท่านเป็นโสดอยู่ในเวลานี้นะคะโสดมานานละหลังจากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ไปก็โสดมานานละแล้วกำลังมองหาคนใหม่ๆอันนี้เคสที่1เคสที่2คือคุณยังคงรู้สึกถึงคนคนนี้อยู่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเวลานี้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปโฟกัสเรื่องของตัวเอง นะคะโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับสิ่งที่จับต้องได้ เนาะปัจจุบันส่วนหนึ่งพี่เชื่อว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถจบลงได้2เคสคือเคสแรกอาจจะหมายถึงเรื่องของการที่เขาไม่ได้โสดมีครอบครัวแล้วเรามีครอบครัวแล้วเขามีครอบครัวแล้วเงี้ยว่าไป เคสที่2คือ มันเหมือนตลอดระยะเวลาที่คุณคบหารู้จักเขามาค่ะสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันไม่ขยับคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนิทกับเขามากขึ้นเลยอะ ระยะเวลาที่มากขึ้นการผ่านอะไรหลายๆอย่างมามากขึ้นมันน่าจะทำให้คุณกับเขาสนิทกันมากขึ้นแต่มันไม่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสามารถแบบ รู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังดีลกับใครสักคนหนึ่งที่บางทีคิงถือเหรียญคือคนที่โปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดีชีวิตค่อนข้างดีอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายๆคนเข้าหาจนเขาเคยชินกับการที่เขาเป็นผู้รับมากกว่าการเป็นผู้ให้ต้องมีคนเข้าหาต้องเป็นคนพูดคุยมากกว่าที่เขาจะเป็นคนเข้าหา ความสัมพันธ์นี้มันห่างกันไปแยกกันไปเกิดขึ้นได้จากการที่คนคนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง มองอย่างนี้นะคะ ถ้าใช่ดูต่อถ้าไม่ใช่มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันเนาะ แต่มองว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ห่างกันนะคะในเวลานี้สำหรับ3ไม้ไม่ใช่ไพ่ของคนที่ใกล้กันแล้วมี10ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ โอเค ไปดูความรู้สึกของคุณนะคุณรู้สึกไงกับเขาคะธาตุดิน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ มี6ไม้เท้า9ดาบ High Priest บางท่านเป็นเรื่องราวของเรา 2-3 คนแต่บางท่านมันคือเรื่องราวของการที่คุณไม่สามารถคาดเดา หรือทายใจคนคนนี้ถูกได้เลยว่าแบบคนคนนี้คิดยังไงรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ8เหรียญ ในถือถ้วย โอเค ไปดูความรู้สึกของเขากันเขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุดิน มี Lovers มีไพ่9เหรียญ วิว 1ไม้ เด็กถือดาบ 9ถ้วยโอเค ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเค ส่วนหนึ่งอ่ะคุณดิวอยู่กับคนที่เขาค่อนข้าง มีคนรู้จักเยอะมีหน้ามีตาในสังคมแบบนี้ได้ด้วยนะ การที่คุณสองคนจะมารักกันมาชอบกันหรือมาเปิดเผยพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย คนคนนี้ตลอดระยะเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์อ่ะ การ เหมือนการได้เข้าใกล้การได้ปลื้มคนป๊อปป๊อปการได้รู้จักคนหน้าตาดีหรือการได้เจอคนที่ตรงสเปคเรา มันก็ happy แต่เบื้องหลังของความ happy จากในความสัมพันธ์นี้พี่รู้สึกว่ามันคือความอึดอัดใจที่คุณรู้สึกว่า เวลาคุณจะคุยกับเขาคุณมีความประหม่าคุณมีความเกรงคุณมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณมารู้สึกทีหลังว่าเอ้ยมันไม่ใช่พลังงานที่ดีในการที่จะมีความสัมพันธ์นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์บางท่าน มันไม่เปิดเผยเลย บางท่านปล่อยให้เราเป็นเบอร์2เบอร์3ตลอด แต่บางท่านมันคือเป็นลักษณะที่เขาพยายามทำให้เราคิด แต่เมื่อถึงเวลาคุณก็ไม่ได้รับคำตอบจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้ พี่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเอาไม่อยู่อ่ะ คุณรู้สึกได้จากในหน้าไพ่นี่นะ คุณรู้สึกเลยอะว่าคนคนนี้คุณเอาไม่อยู่ ส่วนหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมหรือ control ความสัมพันธ์นี้ได้อะ และอย่างกราฟความสัมพันธ์นี้มันเป็นกราฟนิ่งๆอย่างเงี้ย คุณเลือกที่จะจบดีกว่า มันเคยมีความสุขอยู่ตรงนั้นจริง มันเคยมีความ happy อยู่ตรงนั้นจริง แต่ เรื่องราวในความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นกราฟแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ ถ้ามันเป็นกราฟแบบนี้ไปตลอดแล้วมันคือเรื่องราวของความสุขอะโอเคใครๆก็อยากให้เป็น แต่มันดันเป็นเรื่องราวของความคลุมเครือและความไม่สบายใจและเป็นกราฟนิ่งๆ ซึ่งไม่มีใครอยากได้ คุณก็เช่นกัน และอย่างหนึ่งพอไนท์ถือถ้วยขึ้นมา มันอาจจะหมายถึงเวลาที่ถ้าคุณอยากจะพูดคุยหรือสื่อสารเขาต้องเป็นคุณเข้าหา ก็ได้ หรือเป็นตลอดระยะเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าในขณะที่เรานั่งตัวตึงๆอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ไปรู้จักคนอื่นๆเสริมเพิ่มเติมเรื่อยๆ คือคุณรู้จักคนที่เจ้าชู้นั่นแหละ คุณรู้สึกอย่างนั้น เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เรารู้สึกเราไม่สบายใจ เราไม่สบายใจ แล้วมันก็เป็นกราฟแบบนี้มาเรื่อยๆ คนคนนี้ส่งพลังงานแบบนี้มาให้คุณ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนประมาณว่าทำให้ตัวคุณเองอะ แต่บางท่านนะ อีกเคสหนึ่งเลยนะ มันคือการที่คุณเคร่งเครียดจากเรื่องการทำงาน แล้วคุณมาหาความรักความสัมพันธ์จากคนคนนี้ คุณมาหาจุดเติมเต็มความสุขจากคนคนนี้ โดยที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้ แต่ไปไปมาๆ สิ่งที่มันได้มาเพิ่มคือปัญหา ไม่ใช่ความสุขที่จะมาช่วยเติม อารมณ์เป็นประมาณนี้นะคะ มาดูในส่วนของเขา ในส่วนของเขาเนี่ย ถ้าอยู่ในโหมดที่เป็นเคสแรกคือเคสของการที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว เคสความสัมพันธ์นี้ห่างกันแล้ว คนที่คุณนึกถึงอยู่ เขารู้ได้อยู่แล้วแหละว่าคุณน่ะมีเชนของความเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วย Major Arcana ที่ขึ้นมานะคะ มีเชนของความเป็นเนื้อคู่ของเขา สิ่งที่ดึงดูดให้คุณและเขามาเจอกันมันคือเรื่องของโชคชะตานะ คราวนี้เนี่ยเขามองว่าจังหวะที่คุณห่างจากเขาไป คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ไปหาคนใหม่ไปหาคนที่ใช่มากกว่าละ เขาก็ค่อนข้างทะนงตนพอสมควรนะคะ ว่าถ้าคุณหาคนใหม่ได้ เขาก็หาคนใหม่ได้ คุณหาใหม่ได้ เขาก็หาใหม่ได้ เหมือนกัน อารมณ์เป็นแบบเนี้ย อารมณ์คุณไปชอบใครสักคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยอะ มั่นใจในตัวเองมากพอ ถามว่าเหงาไหมไม่เหงาอะ เพราะเขามีคนคุยเยอะ อันนี้พูดตรงๆจากในหน้าไพ่นะ แต่สองมันคือสภาวะของการที่ต่อให้คุณเลิกไป ต่อให้คุณแยกไป ต่อให้คุณห่างไป เขายังแอบอยากรู้ความเป็นไปของคุณว่า คุณจะหาได้ดีกว่าเขาไหม มีใหม่อะมีได้ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นไปเลย แต่เธอจะหาคนที่ดีกว่าเขาได้ไหม บางทีถ้าคุณฟังอย่างนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ออกมาก็ดีแล้วนะ อะไรแบบนี้ได้ นะคะ แต่อีกเคสหนึ่งถ้ามันเป็นเคสของ ความสัมพันธ์ที่มาเครียดมาแล้วมาหาใครสำหรับการเติมเต็มอะ หน้าไพ่เนี้ย พี่แอบรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณยังไม่เหมาะกับการมีแฟนในเวลานี้นะ คุณยังไม่เหมาะกับการมีแฟนในเวลานี้ ส่วนหนึ่งมาจากภาวะความชินกับการใช้ชีวิตคนเป็นโสดอะ กับสองสภาวะการที่ยัง อยากได้ในสิ่งที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ มองแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างเป็นตัวเองในการเจอคนใหม่คนนี้นะ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่เราจะสมมุติข้อตกลงในความสัมพันธ์มันมี10ข้อใช่ไหม เราจะเอาคนเดียว9ข้อแล้วให้เขาแค่ข้อเดียวไม่ได้ มันควรจะ50-50อะเนาะ คนละ5ข้อเงี้ย ข้อตกลงของฉันประมาณนี้ ข้อตกลงของเราประมาณนี้ มันจะควรจะพอดีพอดีกันใช่ไหมล่ะ เป็นแบบนี้นะคะ การ take action ในความสัมพันธ์ในตอนนี้ตอนไหน Judgment 8ไม้ Emperor 2ไม้ 7ไม้ แล้วก็ไพ่3ถ้วยมันเป็นไพ่การได้คุยกันน่ะ ยิ่งถ้าใครนะ มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน ด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ที่นับถือ บุคคลที่3ที่เข้ามาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์นี้ได้อะ บุคคลที่3นี่แหละที่ทำให้คุณต้องมานั่งพูดคุยกับเขาสื่อสารกับเขา ประสบพบเจอกับเขา นะคะ เคสที่2ให้ระมัดระวังเรื่องของการคุยกัน คุยกันตลอดแชทกันตลอดแต่ถึงเวลาอาจจะมีช่วงห่างกันบ้างไม่เจอกันบ้างอะไรกันบ้างโดยเอาเรื่องหน้าที่การงานมาเป็นตัวอ้างอิง 3 จะมีคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะได้แบบนี้ฉันอยากจะเอาแบบนี้ฉันอยากจะเป็นแบบนี้จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่า <laughs> พอก่อนพอก่อน ไม่ไหวไม่ไหว แล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบชะลอความสัมพันธ์ให้มันหยุดในสถานะของคนที่เป็นเพื่อนเป็นคนทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้ไปก่อนมากกว่าจะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะมีจังหวะของมันอยู่ที่มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะได้ก้าวไปไกลมากกว่านี้จากไพ่ Judgment นะ อ่ะไปดูกันค่ะไหนดูซิว่าสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงคืออะไร สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงคืออะไรขอไพ่หน่อยนะคะ หกไม้เท้า ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย หกไม้เท้าไนท์ถือถ้วยหกไม้เท้ามันคือสภาวะความอวดนะพี่รู้สึก ห้ามอวดห้ามอวด มีหกไม้เท้ามีไนท์ถ้วยมีหกถ้วย สภาวะขิงใส่กันเนี่ยห้ามเลยนะ ห้าไม้ ห้ามพูดเรื่องเก่าพี่รู้สึกงั้น สี่ดาบ เก้าเหรียญเนี่ย สภาวะการที่เหมือนแบบ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีดีแล้วก็ เขาก็มีดีฉันก็มีดีไม่ต้องง้อกันอย่างเงี้ย ถ้าได้กลับมาสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงคือเรื่องราวของการขิงกันการคุยกันว่าฉันดีกว่าเธออย่างนั้นฉันดีกว่าเธออย่างนี้ฉันเก่งกว่าเธออย่างนั้นฉันเก่งกว่าเธออย่างนี้สภาวะการที่จะ เรียกว่ายังไงอะจะแก้เผ็ดด้วยการ ทำตัวเหมือนเขาเช่น ไป flirt คนนั้น flirt คนนี้อัธยาศัยดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการพูดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเช่นเรื่องของ ปัญหาที่มันจบไปแล้วหรือแม้แต่เรื่องเพื่อนเก่าคนรักเก่าเนี่ยอย่าถามถึงถ้าเป็นไปได้นะเพราะมันจบไปแล้วไง อย่าพยายามไปถามว่า แฟนเก่าเธออะเธอเลิกเขาเพราะอะไรอ๋ออย่างเงี้ย เพื่ออะไรก่อน <laughs> นึกออกใช่ไหมคำถามแบบนี้เพื่ออะไรก่อนปัจจุบันน่ะถ้าเขาตั้งใจที่จะมาหาเราอะเราคือปัจจุบันแล้ว ประมาณนี้จากหน้าไพ่นี้นะไพ่บอกว่ามันสามารถทะเลาะกันได้อะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือห้าไม้เท้าพี่มองว่า มันสามารถหมายถึงการเอาปัญหาของคนอื่นมาทะเลาะกันเองเช่น สมมุติคุณรับบทเป็นที่ปรึกษาเป็นศิลานีให้เพื่อนในกลุ่มแล้วกันแล้วคุณก็เหมือนแบบไม่มีเรื่องจะคุยใช้คำนี้เลยนะไม่มีเรื่องจะคุยกับเขาคุณเอาเรื่องนี้ มาคุยกับเขาเพื่อปรึกษาเขาซึ่งจริง พวกคุณได้คำตอบกันไปแล้วเรียบร้อย ปรากฏว่าการให้คำแนะนำของเขามันไม่ถูกใจคุณหรือมันขัดกับทัศนคติของคุณ ทะเลาะกันด้วยเรื่องคนอื่นเลย อะไรอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวัง จริง จากในหน้าไพ่ เพราะอันเนี้ย มันเป็นอะไรที่บอกเลยนะ มันจะไม่ได้ทำให้คุณหายโสดคุณจะโสดอยู่อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลง แล้วรวมถึงสี่ดาบเนี่ย พี่มองว่ามันคือสภาวะการที่แบบไม่ response อะไรเลยอะ เหมือนแบบถ้าพูดคุยกันสื่อสารกันเขาส่งไลน์มาใช่ไหม ถ้ายุ่งเราไม่ตอบเข้าใจ แต่ถ้ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันไม่ยุ่งอะแล้วคุณมองผ่านๆแล้วไม่ตอบอะอันนี้มีปัญหาได้ ไพ่ขึ้นมาเตือนประมาณนี้นะคะ ลองดูนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะ มีไพ่7เหรียญ มีไพ่ควีนถือเหรียญ มีไพ่4เหรียญ มีไพ่ไนท์ถือดาบ มีเอ็มเพสแล้วก็มี3ไม้ หน้าไพ่นะ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ โฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตอยู่ในเวลานี้ทั้งคู่ ยังมีความคิดถึง ยังมีความรู้สึกที่ดี นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดที่เหมือนแบบ ถ้าเข้าหากันมันจะเข้าหากันด้วยพลังงานแห่งความอ่อนโยน เห็นพลังงานของการยังยึดติดกับเรื่องเก่าๆ พลังงานของการที่ยึดติดกับความเป็นตัวเองของคนทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันคือยังอยู่ในจุดที่เรียกว่ายังไม่ใช่พลังงานที่สมควรในการที่จะมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยพลังงานหน้าไพ่ที่พี่อ่านถึงความรู้สึกไปเมื่อกี้ การหันหลังให้กัน การไปโฟกัสอย่างอื่น การไปจัดการปัญหาภาระของตัวเอง ที่กำลังจะเข้ามาในเวลานี้ดีกว่า จะคิดเห็นประมาณนี้นะ จากในหน้าไพ่ เพราะว่า7เหรียญตรงเนี้ย มันคือการทบทวนในสิ่งเก่า มันคือการทบทวนในปัญหา มันคือการทบทวนกองภาระของตัวเองที่มีได้ด้วย นะคะ แนวโน้มจ้ะ แนวโน้ม ไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำ ถ้าเป็นเคสเรา 2-3 คนน่ะ ก็ยังอยู่ในโหมดที่ไม่ได้ปล่อยใครไปด้วยนะ ไพ่แนะนำ เส้นสาย สดชื่น นักเรียนดีเด่น มีใครดูคลิปพี่แล้วหิวปะเนี่ย <laughs> สติ น่ารักจัง และไพ่งงใจ จริงๆไพ่อันเนี้ยเป็นตัวที่บ่งบอกถึงสภาวะสองมาตรฐานพี่รู้สึกอย่างนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบมันยังมีมาตรฐานให้เห็นน่ะ จริงๆคุณไม่ใช่คนขี้น้อยใจอะไรหรอกธาตุดิน แต่พี่มีความรู้สึกว่าเวลาเขาปฏิบัติกับคุณมันไม่เหมือนการปฏิบัติกับคนอื่น ทั้งๆคุณก็ เป็นคนที่ เรียกว่ามีคุณสมบัติที่ดีพอ ในระดับหนึ่งของตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่บางทีอะการที่ ถ้าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์อะ ถ้าผลลัพธ์มาออกมาเป็นยังไงอะ บางทีมันไม่ใช่ความผิดเราอะ บางทีมันเราทำได้แค่50อีก50มันคือฝั่งเขาอะเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเอง เราทำดีที่สุดในจุดของเราก็ถือว่าโอเคละในระดับหนึ่งส่วนที่เหลือนะคะเขาจะเลือกที่จะปฏิบัติกับเราไงก็ต้อง ให้เป็นหน้าที่ของเขา นะและให้มีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณสวยแล้วคุณหล่อแล้วในแบบของคุณ คุณโอเคแล้วในแบบของคุณและช่วงนี้ไพ่ อันนี้ถ้าสมมติที่ต่างมาบวกกันมันอาจจะหมายถึงถ้าเครียดถ้ารู้สึกไม่สบายใจหาอะไรอร่อยๆกินนะคะ เป็นการเรียกการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวคุณเอง เนาะชาวธาตุดินประมาณนี้ค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังเนาะตุลาคมของธาตุดินนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ